3ถ้วยมิลลิกรัมครึ่งน้ำนะ
Det är lite ljus här, vet du, så jag ser.
Ja, varför inte kommer göra här?
Nej.
พ่อใหญ่จะทำขนมรังผึ้งให้กินกับเพื่อนๆ นี่ข้าวโพดกระป๋องนะคะ ทุกอย่างสำเร็จรูปนี่แป้งก็เหมือนกัน แป้งสำเร็จรูป โน่นแกนั่งสั่งของทำผมให้ป้าอยู่ บ้านป้าเล็กๆเพื่อนๆ ห้องไม่ใหญ่ห้องเล็กๆ ถุงหนึ่งแกใส่หมดเลยค่ะ นี่ก็เนยนะ เนย100มิลลิกรัม เนย100มิลลิกรัมแกก็เอามาอุ่น นี่อุ่นแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำ Hur vatten?
3,5 deciliter.
En halv.
3,5.
โอ้ยตายละดูแก 3ถ้วย 3ถ้วยครึ่งค่ะ <laughs> แกจะเป็นคนอย่างนี้นะแฟน <laughs> พูดไม่เพราะแต่ใจดีเพื่อนๆ ใส่เนยลงไปหมดเลย แล้วก็ได้ไม่เห็น แกเป็นคนละเอียดเพื่อนๆ เราบอกก็ไม่ได้นะ <laughs> แต่ข้อใส่เราต้องนั่งดู ถ่ายรูปเฉยๆค่ะ รอกินอย่างเดียว ถูกใจเขา นี่ <coughs> เป็นแยมนะคะเพื่อนๆ แยมผลไม้จะใส่รวมกัน เวลากินแกกัด <laughs> นั่งรอกินอย่างเดียวเพื่อนๆ ค่อยถูกใจท่าน แกใส่เนยลงไป ไม่ให้มันติดนะ นี่เนยสำเร็จรูปมันจะเป็นน้ำนะ มันไม่ข้น อีกแบบหนึ่งข้น แต่ป้าชอบแบบข้นนะ แต่พ่อใหญ่เขาชอบแบบน้ำ แผ่นแรกสวยเพื่อนๆ ต้องวัด เดี๋ยวป้าจะใส่ข้าวโพดแล้วค่ะ ของป้านะจะใส่ข้าวโพด ของโปรดป้าเลยนะเพื่อนๆอยู่เมืองไทยก็เหมือนกัน ชิ้นสุดท้ายสวยอะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวร้อน <laughs> เจ็ดตะวัน <laughs> ไปนั่งรอกิน แกทำสวยเพื่อนๆ ได้แล้วเพื่อนๆ
Oj.
ทั้งหมดมี7แผ่นครับ แฟนกินไป3แผ่น ป้ากินไป4แผ่น สุดท้ายนี่ค่ะ ป้าชอบ นี่ก็หมด แกบอกกินให้หมดเลยนะ แกว่าไงของโปรดเพื่อนๆ ผลไม้สีเหลืองนี่นะคะ ถ้าขายปลีก 170 โครน ถ้าขายส่งก็ 100ไอตัวนี้ถูกค่ะ ถ้าขายส่งก็โลละ20ถ้าขายปลีกป้ามาขายโลละ70เพื่อนๆป้าได้กำไรเยอะไอ้ถ้าเขาทำความสะอาดมาแล้วนะ ก็ซื้อโลละ30ป้าก็มาขาย70นี่ของโปรดป้าชอบที่สุดเพราะว่ามันมีวิตามินซีเยอะ เขาจะเอาไปทำไอ้ครีมทาหน้าด้วยค่ะของลอรีออ